สวดมนต์ต่อคลิปที่สองครับ บทที่สิบเอ็ด บทสวดมังคลสุตตัง อเสวนาจะพาลานัง ปฏิตานันจะเสวนา ปูชาจะปูชนียานัง เอตัมมังคลมุตตมัง ปฏิรูปเทสวาโสจะปุเพจะกตปุญญาตา อัตตสมาปณิธิจะเอตัมมังคลมุตตมัง พาหุสัจจันจะสิปัญจะวินโยจะสุสิกิโตสุภาสิตา ชยาวาจาเอตัมมังคลมุตตมัง มาตาปิตุอุปัฏฐานังปุตถาปุตตทาร ปุตตทารสะสังคโห อนากุลาจกัมมันตาเอตัมมังคลมุตตมัง ทานันจะธรรมจริยาจะยาตกานันจะสังคโห อนวชานิกัมมานิเอตัมมังคลมุตตมัง อารติวิรติปาปามชปานาจะสัญญโม อปมาอัปปมาโทจะธัมเมสุเอตัมมังคลมุตตมัง คารโวจะนิวาโตจะสุสันตุ <coughs> คารโว จะนิวาโตจะสันตุถีจะกตัญญุตา กาเลนะธัมมสวนังเอตัมมังคลมุตตมัง ขันติจะโสวัฏฐตาสัมมนานันจะทัสสนัง กาเลนะธัมมสากัจฉาเอตัมมังคลมุตตมัง ตโปจะพรหมจริยัญจะอริยสัจจานัทัสสนัง นิพพานะสัจฉิกิริยาจะเอตัมมังคลมุตตมัง ปุพพสะโลกธัมเมหิจิตังยัสสนกัมปติ อโศกังเวรชังเขมังเอตัมมังคลมุตตมัง เอตาทิสานิกตวานะสัพพะมะปราชิตา สัพพะโสถิงคัจฉันติตันเตสังมังคลมุตตมันติ บทที่สิบสอง บทสวดรัตนปริตร ยังกินจิวิตังอิทวาหุรังวาสเคสุวายังรัตนังปณีตังนะโนสมังอัตถิ <coughs> นะโนสมังอธิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขยังวิราคังอมตังปณีตังยัทธคาสักยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมัตถิกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยัมพุทธเศโธปริวันนยีสุจิงสมาธิมานันตริกัญญมาหุสมาธินาเตนะสโมนะวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัติโหตุ เยปุคราอัฏฐสตังปสัทธาจตาริเอตานิยุคานิโหนติเตทักขิเนยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินานิมหัพพลานิอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัติโหตุเยสุปยุตามนัสสาทเถนะนิกามิโนโคตมะสาสนัมหิเตปฏิปตาอมตังวิไคหะรัฐามุทานิพุติงพุชามานาอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัติโหตุขีนางปุรานังนวังนัตถิสัมภวังวิรตะจิตตายติเกภวสมิงเตขีนพีชาอวิรุหิฉันทานินิพันติทีรายถายัมปทีโปอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัติโหตุ บทที่ สิบสาม บทสวดธรรมบทสหัสสวรรค อัตตาหเวชิตังเสยโยยาจายังอิตราปชา อัตทันตัสสะโปตัสสะนิจังสัญญตจาริโน เนวเทโวนะคันทโพนะมาโรสหพรหมุนา ชิตังอปชิตังกะยิราตถารูปัสสะชันตุโน บทที่ สิบสี่ บทสวดเกสปุตตสูตร ภาสิตมิทังเตนะภควตาชานะตาปัสสตาอรหัตตาสัมมาสัมพุทเทนะเอถะตุมเหมา อนุสเวนะมาปรมปรายมาอิติกิรายมาปิตกะสัมปทาเนนะมาตกะเหตุมานยคะเหนะมาอาการะปริวิตเกนะมาทิฏฐินิชานขติยามาพระพรูปตายมาสมะสมโนโนครุยถาตุเมเหอัตตนาวะชาเนยยถะอิเมธรรมาอกุศลาอิเมธรรมาสาวชาอิเมธรรมาวิญญูครหิตาอิเมธรรมาสมัตตาสมาธินา อหิตายะทุกขายะสังวัตันติอัฏฐตุเมเหปัจฉะเหยยาถะยถาตุมเหอัตตนาวะชาเนยยาถะอิเมธรรมากุศลาอิเมธรรมาอนวชาอิเมธรรมาวิญญู วิญญูปัสสัทธาอิเมธรรมาสมัตตาสมาธินาหิตายะสุขายะสังวัตันติอัฏฐตุเมเหอุปสัมปชะวิหเรยาถาติ บทที่ สิบห้า บทสวดอุปเนยสูตร อุปนียติชีวิตตมัปปมายุงชรูปนีตัสสะนะสันติตานาเอตังพยังมรเนเปขมาโนปุญญานิกยิราถะสุขาวหานิ อุปนียติชีวิตตมัปปมายังชรูปนีตัสสะ นะสันติตานาเอตังพยังมรเนเปขมาโนโลกามิสังปัชเหสันติเปโขโยธากายเยนะสังยโมวาจายะอุทะเจตสาตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหติยังชีวมาโนปะคะ ปะกะโรติปุญญังธัมโมหะเวรขันติธัมมจาริงธัมโมสุจินโนสุข มาสุขมาวหาติเอสานิสังโสธัมเมสุจินเนนะทุกขติงคฉันติธัมมจารีสเพสังขาราอนิจจติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐนิพินทติทุกเขเอสมโควิสุทธิยาสพเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐนิพินทติทุกเขเอสมโควิสุทธิยาสพเพธัมมาอนัตตาติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐนิพินทติทุกเขเอสัมมโควิสุทธิยา บทที่ สิบหก บทสวดอปัณณกชาดก อปัณณกังฐานะเมเกทุติยังอาหุตกิกา เอตทัญญายะเมธาวีตังคันเหยะอปัณณกัง พหุงเวสานังยันติปปะตานิวนานิจะ อารามรุขเจตยานิ มนุสาพยตชิตา เนตังโขสานังเขมังเนตังสานามุตตมัง เนตังสานามาคัมมะสัพพทุกขาปมุจจติ โยจะพุทธัญจะธัมมัญจะสังฆัญจะสานังคโต จัตตาริอริยสัจจานิสัมมปัญญายปัสสติ ทุกขังทุกขสมุปปาทัง ทุกขสัจจะอติกมัง อริยัญจะอทังคิกังทุกขูปสมะคามินัง เอตังโขสานังเขมัง เอตังสานามุตตมัง เอตังสานามาคัมมะสัพพทุกขาปมุจจติ บทที่สิบเจ็ดบทสวดภัทเทกรัตตคาถา อติตังนานวาคะเมยะนปฏิกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถาตีตังปะหีนันตังอปัตตัญจะอนาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นเป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุบันนันจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติ อสังหิรังอสังกุปังตังวิธามะนุปรูหะเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อัชเชวะกิจจมาตปังโกชัญญามรณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังฆรันเตนะ มหาเสเนนะมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิง อโหรตะมตันทิตัง ตังเวภัทเทกรัตโตติสันโตอจิคเตมุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ ไม่มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทที่สิบแปด บทสวดพิณหปัจจเวกขณปาฐะ ชราธัมโมหิชรังอนาติโต เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมหิพยาธิงอนาติโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมหิมรณังอนาติโต เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมสโกหิกัมมทายาโทกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสารโน เราที่เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีมีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิ กัลยาณังวาปาปกังวาตัสสะทายาโทภวิสามิ เราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป หรือเราจะเป็นทายาท คือว่าเราจะต้องรับผลของกรรมนั้นๆสืบไป เอวังอัมเหหิอภินหังปัจจเวคิตพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเถิด บทที่สิบเก้า บทสวดเทวตาอุยโยชนคาถา บทส่งเทวดา ทุกขปัตตาจนิทุกขาพยาปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยา ทานังทัตตันตุสัทธายะสีรังราคันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหตุขฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานังจะยังพรังอรหันตานันตเตเชนะราคันพันธามิสัพพโส บทที่ยี่สิบ บทสวดเทวตาปฏิทานคาถา หันธรรมยังปฏิทานคาถาโยพนามเส ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ทูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิง ตาธรรมทาเนนะภวันตุปูชิตา โสถิงกโรนเตถาวิหารมันทะเล เทราจะมัชฌานวกาจะภิกขโว สารามิกา ธานปฏิอุปาสกา คามาจะเทสานิคามาจะอิสรา สปานภูตาสุขิตาภวันตุเต ชาราภุชาเยปิจะอันทสัมภาวา สังเสทชาตาอัฐโวปปาติกา นิยานิกังธรรมวรังปฏิตเต สเพปิทุกขสกโรตุสังขยัง ทาตุจิรังสตังธัมโมธรรมทาราจะปุคลา สังโฆโหตุสมาโควะอัฏฐายัจจาหิตายัจจา อัมเหระขตุจะธัมโม สเพปิธรรมจาริโน พุทติงสัมปาปุเนยยามะธัมเมอริยปเวทิเต บทที่ยี่สิบเอ็ด บทสวดสัพพปฏิทานคาถา หันธรรมยังปฏิทานคาถาโยพนามเส ปุญญสิทธานิกัสสะญาณัญญานิกตานิเม เตสัญจะภาคิโนโหตุ สตานันตาปมานกา เยปิยาคุณวันตาจะไมหังมาตาปิตาทโย ทิฏฐาเมจายาทิฏฐาวา อัญเยมัชฌตะเวริโน สัตตาติถันติโลกสมิง เตภูมาตตุโยนิกา ปัจเจกจตุโวการาสังสรันตาภวาภเว ยาตังเยปฏิทานาเมอนุโมทันตุเตสยัง เยจิมังนปชานันติเทวเตสังนิเวทยุง มยาทินนานะปุญญานังอนุโมทนาเหตุนา สเพสัตตาสัทธาโหนตุอเวราสุขชีวิโน เขมัปปะทันจะปปนตุเตสาสาสิชตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจะเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว คือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็น และสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรกันตั้งอยู่ในโลก เกิดในภูมิสาม เกิดในกำเนิดสี่ มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ สัตว์เหล่าใดทราบให้ ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิด ก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวร อยู่เป็นสุขเสมอเถิด และถึงทางอันเกษมเถิด ขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอ ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนา เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศโดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญสาธุ จบคลิปที่สองครับครับ